สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถพี่น้อง ที่ 5 เด้นี่
ลงเดียวเดี๋ยวนี้
ที่ 5 แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักพาข้อยเฮ็ดหยังดอก ผู้อื่น เมียผู้อื่นเขาคือแต่งตัวงามๆ สบายอยู่ ข้าวผัวก็บ่ได้ไปส่ง อันนี้แม่นหาหยังใส่คู่อย่าง ตั้งแต่เติมน้ำมัน ตั้งแต่เป่ากอง กินข้าวก็ได้ไถเปลี่ยนเด้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ธรรมดาผู้ดี หน้าที่ก็หัวหยองอยู่นี่ <laughs> โอ้ เบิ่งส่งเสียก็ได้ เสียหรือเหี้ยวะ โอ้ เกิดเป็นมื้อ ความอดทนทำให้คนเป็นผีบ้านะพี่น้องนะ โอ้ย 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 ลูกสาวกูน่ะ <laughs> โอ้ ลูกสาวหล่านี่ คือสิเก่งแต่น้อยแท้ <laughs> ความอดทนเฮ็ดให้คนเป็นผีบ้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนว่าอยากได้เนาะ อยากได้อยากมีก็สิประมาณนี้แหละ เฮ็ดเอาก็สิตายเจ้าของแหน่จักหน่อย แต่ก็ดีที่ได้เป็นของเจ้าของคู่บาทคู่สตางค์ เหลือหลายแหน่จักหน่อย เออ ก็ว่าไปซั่นล่ะเนาะ อ๋อ ฮะ ดับก็เป็นบาดนี้ เหยียบคันเร่งก็เป็นบาดนี้ โอ้ย